ในขณะที่ดวงอาทิตย์เคลื่อนลับขอบฟ้าไปในที่สุดกล้องโทรทรรศน์อวกาศเจมส์เว็บก็ได้จับภาพบางสิ่งบางอย่างที่ไม่มีใครคาดคิดมาก่อน วัตถุระหว่างดวงดาวสามแอตลาสได้กลับมาแล้ว แต่คราวนี้มันส่องสว่างเจิดจ้ากว่าเดิม ถึงกว่า สี่ร้อย ราวกับว่ามันได้เปิดเครื่องยนต์แห่งแสงที่ซ่อนอยู่ เว็บได้บันทึกภาพแสงเรืองๆที่ไม่เหมือนฝุ่นหรือก๊าซแช่แข็ง มันเคลื่อนไหวเป็นคลื่นเรียบๆอย่างจงใจราวกับว่าพื้นผิวกำลังปรับตัวให้เข้ากับความร้อนที่แผ่มาจากดวงอาทิตย์ เมื่อนักดาราศาสตร์ปรับภาพให้คมชัดขึ้น รูปทรงใหม่ก็ปรากฏขึ้นใต้ชั้นสะท้อนแสง รูปหกเหลี่ยมที่สมบูรณ์แบบเรียงตัวกัน เป็นตารางโลหะรูปแบบที่สะอาด และเป็นระเบียบเกินกว่าจะมีสิ่งใดลอยอยู่ในห้วงอวกาศอันไกลโพ้น และก่อนที่ใครจะทันได้ประมวลผลการค้นพบนั้น สัญญาณอีกอย่างก็ปรากฏขึ้นแสงวาบอัลตราไวโอเลตจางๆกระพริบทุกๆ สองร้อยสี่สิบเจ็ด วินาทีด้วยจังหวะเวลาที่ให้ความรู้สึกเหมือนการส่งสัญญาณแบบเข้ารหัสมากกว่าวัฏจักรธรรมชาติใดๆ ทั้งหมดนี้ไม่ตรงกับลักษณะของดาวหางเลย ไม่มีอะไรตรงกับสิ่งที่เราคิดว่าเรารู้มาก่อน ดังนั้นหากดาวหางแอตลาสกลับมาส่องแสงเจิดจ้าคมชัด และควบคุมได้มากกว่าที่เคยคำถามหนึ่ง จึงค้างคาอยู่เหนือทุกสิ่ง ทำไมมันถึงกลับมา นานก่อนปีสามดาวไอแอตลาสก็ปรากฏขึ้นอีกครั้ง มันได้สร้างชื่อเสียงในประวัติศาสตร์อันสั้นและลึกลับของวัตถุจากอวกาศมีเพียงสองวัตถุเท่านั้น ที่เคยโคจรเข้ามาในระบบสุริยะของเราก่อนหน้านี้ ดวงแรกคืออูมัมมัวในปี สองพันสิบเจ็ด วัตถุบิน รูปร่างคล้ายซิก้าที่ทำให้นักวิทยาศาสตร์ถกเถียงกันเป็นปีๆว่ามันคืออะไรกันแน่ดวงที่สองคือบริสในปี สองพันสิบเก้า ดาวหางน้ำแข็งทั่วไปที่ส่องสว่างจ้าแล้วก็ลับหายไป เมื่อทรีเอลสปรากฏขึ้นมันกลายเป็นวัตถุระหว่างดวงดาวที่ได้รับการยืนยันเป็นลำดับที่สามที่มนุษยชาติเคยพบเห็น และนั่นก็เพียงพอแล้วที่จะทำให้หอดูดาวสำคัญทุกแห่งหันมาให้ความสนใจกับมัน ในช่วงหลายเดือนก่อนที่มันจะลับหายไปหลังดวงอาทิตย์กล้องโทรทรรศน์อวกาศฮับเบิลได้ติดตามมัน เช่นเดียวกับหอดูดาวเคเคในฮาวายที่ติดตามมันข้ามทวีปยุโรปกล้องโทรทรรศน์ภาคพื้นดินหลายตัวบันทึกการเคลื่อนที่ของมันทุกคืน การประสานงานนี้ไม่ใช่เรื่องปกติโดยปกติแล้วนักดาราศาสตร์จะไม่ติดตามดาวหางอย่างใกล้ชิดขนาดนี้ เว้นแต่จะมีบางอย่างผิดปกติเกิดขึ้น และเมื่อมีดาวหางแอตลาสถึงสามดวงความไม่สบายใจนั้น ก็เริ่มขึ้นแทบจะทันที วงโคจรของมันไม่ได้มีลักษณะเหมือนดาวหางทั่วไป ในบริเวณใกล้เคียงของเรา ความสว่างของมันเปลี่ยนแปลงไปในลักษณะที่แบบจำลองไม่สามารถอธิบายได้อย่างครบถ้วน แม้กระทั่งเมื่อหอดูดาวต่างๆแลกเปลี่ยนข้อมูลกันข้อมูลก็ยังไม่เข้าสู่รูปแบบที่คุ้นเคยเส้นทางโคจรของมันไม่ได้มีลักษณะโค้งงดงามเหมือนดาวหางคาบยาวที่โคจรเข้ามาจากขอบนอกของระบบสุริยะเลย ตรงกันข้ามเส้นทางของมันดูเฉียบคมกว่าราวกับว่ามันกำลังตอบสนองต่อแรงบางอย่างที่ไม่ได้กล่าวถึงในตำรา ยิ่งนักวิทยาศาสตร์เฝ้าสังเกตมากเท่าไหร่ก็ยิ่งรู้สึกว่ามันแปลกประหลาดมากขึ้นเท่านั้น บางคืนความสว่างลดลงมากกว่าที่คาดไว้บางคืนก็เพิ่มขึ้นเร็วเกินไป ทุกครั้งที่พยายามนำค่าที่วัดได้ไปใส่ในสมการมาตรฐานกลับทำให้เกิดคำถามมากกว่าคำตอบ แต่เครือข่ายทั่วโลกก็ยังคงติดตามมันต่อไป เพราะเมื่อใดก็ตามที่มีบางสิ่งมาจากระบบดาวอื่น เราก็ไม่อาจละสายตาไปได้ แล้วในขณะที่ข้อมูลเริ่มชี้ให้เห็นถึงปริศนาที่ซับซ้อนกว่าเดิมดาวเทียม ทรี Atlas ก็หายไปหลังดวงอาทิตย์ สิ่งที่ทุกคนทำได้ก็คือรอคอยหลายเดือนผ่านไปโดยไม่มีภาพใหม่ ไม่มีข้อมูลการอ่านค่าใหม่ ไม่มีข้อมูลอัปเดตใดๆนอกเหนือจากความเงียบงันของแสงจ้าจากดวงอาทิตย์ แต่แม้ในความเงียบสงบนั้นความรู้สึกคาดหวังก็แผ่กระจายไปทั่วแวดวงดาราศาสตร์ ผู้คนไม่รู้ว่าพวกเขากำลังรออะไรอยู่รู้เพียงแต่ว่า เมื่อดวงอาทิตย์เคลื่อนไปและท้องฟ้าเปิดออกอีกครั้งอาจมีบางสิ่ง ที่ไม่ธรรมดารออยู่เบื้องหลัง ตอนนี้เมื่อมันกลับมาความรู้สึกนั้นก็พิสูจน์แล้วว่าถูกต้อง จักรวาลกำลังเตรียมที่จะแสดงให้เราเห็นบางสิ่ง ที่ไม่ปรากฏในแผนภูมิ ในห้องเรียนหรือคู่มือดาราศาสตร์ใดๆ บางสิ่งที่จะบังคับให้เราพิจารณาใหม่ว่าอะไรบ้าง ที่สามารถเข้ามาในระบบสุริยะของเราได้ และมันอาจมีความสามารถอะไรบ้าง เพราะด้วย ทรี Atlas ไม่มีอะไรเคยทำตามกฎที่วางไว้เลย เมื่อ ซี อี Atlas โผล่พ้นหลังดวงอาทิตย์ขึ้นมาในที่สุดตัวเลขแรกที่ปรากฏขึ้นทำให้ทุกทีมที่กำลังเฝ้าดูอยู่ต้องตะลึง แสงสะท้อนจากยอดเขานั้นเพิ่มขึ้นมากกว่า สี่ร้อย ซึ่งเป็นการเพิ่มขึ้นอย่างมากเกินกว่าจะอธิบายได้ด้วยฝุ่นละอองหรือการปรากฏของน้ำแข็งใหม่ ดาวหางตามธรรมชาติจะสว่างขึ้น เมื่อได้รับความร้อนแต่ไม่ได้หมายความว่ามันจะกลายเป็นกระจกสะท้อนแสงในอวกาศอย่างกระทันหันอย่างไรก็ตาม นั่นคือสิ่งที่ข้อมูลจากกล้องโทรทรรศน์อวกาศเจมส์เว็บแสดงให้เห็นวัตถุนั้น ไม่ได้แค่สว่างขึ้นเท่านั้น แต่ยังสะท้อนแสงราวกับว่าพื้นผิวของมันได้รับการขัดเงา หรือปรับเปลี่ยนโครงสร้างใหม่ในช่วงหลายเดือนที่มันซ่อนตัวอยู่จากสายตา ขณะที่นักวิเคราะห์เปรียบเทียบข้อมูลที่เข้ามาก็พบสิ่งที่แปลกประหลาดยิ่งกว่านั้น อุณหภูมิพื้นผิวของดาวหางแอตลาสทั้งสามดวงคงที่ไม่ได้สูงขึ้นเหมือนดาวหางทั่วไป ที่โคจรเข้าใกล้ดวงอาทิตย์ และไม่ได้เย็นลงเมื่อเคลื่อนตัวออกไปไกลขึ้น แต่กลับกันมันประพฤติตัวราวกับเป็นระบบที่คอยจัดการความร้อนอย่างแข็งขันรักษาอุณหภูมิ ให้อยู่ในระดับที่ควบคุมได้ ไม่ว่าจะเคลื่อนที่ไปที่ใดในวงโคจรสำหรับนักดาราศาสตร์ที่คุ้นเคยกับการเฝ้าดูดาวหางปะทุอย่างคาดเดา ไม่ได้ความเสถียรแบบนี้ จึงดูผิดปกติอย่างยิ่ง ยิ่งพวกเขาวิเคราะห์กราฟความสว่างมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งเห็นว่ารูปแบบนั้นเป็นไปอย่างจงใจมากขึ้นเท่านั้น ความสว่างจะเพิ่มขึ้นและลดลงอย่างราบรื่น ไม่ใช่การเปลี่ยนแปลงแบบกระจัดกระจาย ชั้นสะท้อนแสงตอบสนองต่อแสงแดด ในลักษณะที่ทำให้ผู้วิจัยบางคนนึกถึงแผงปรับระดับได้ ในแต่ละรอบการหมุนส่วนต่างๆ จะเอียงเข้าหาหรือหันออกจากแสงที่ส่องเข้ามา มันเกือบจะเหมือนกับการเฝ้าดูเครื่องจักรปรับการรับแสง โดยขยับผิวของมันเพื่อรักษาสมดุลระหว่างอุณหภูมิและแสงสว่าง กล้องโทรทรรศน์ทั่วโลกพยายามหาคำอธิบายทางธรรมชาติ แต่สิ่งที่คาดเดาได้ทั่วไป กลับไม่เข้ากันละอองฝุ่น ไม่เคลื่อนที่อย่างสม่ำเสมอเช่นนี้ ปล่องน้ำแข็งไม่สร้างรูปแบบแสงที่คงที่เช่นนี้ ไม่มีดาวหางดวงใดที่เคยสังเกตการมาแล้ว สามารถรักษาอุณหภูมิ ให้คงที่ได้ในขณะที่แสดงการเปลี่ยนแปลงการสะท้อนแสงอย่างมากเช่นนี้ ไม่ว่าพื้นผิวของดาวเคราะห์น้อยแอตลาสทั้งสามดวงจะทำอะไรอยู่มัน ก็ไม่ได้เป็นไปตามกฎของฟิสิกส์ความร้อนที่ควบคุมวัตถุแช่แข็งที่ลอยอยู่ระหว่างดวงดาว และแล้วก็มีโครงสร้างอยู่ใต้แสงสว่างนั้น ขณะที่แสงสะท้อนเจิดจ้าส่องประกายระยิบระยับก็มีบางแง่มุมที่แข็งแกร่งกว่าปรากฏขึ้นเป็นครั้งคราวบ่งบอกถึงส่วนประกอบที่อยู่ด้านล่าง ซึ่งดูเหมือนจะเคลื่อนไหวไปพร้อมกัน ผู้สังเกตการเปรียบเทียบพฤติกรรมดังกล่าวกับแผงหมุน ที่ใช้ควบคุมอุณหภูมิบนดาวเทียม หรือยานสำรวจอวกาศลึกแม้ว่าจะไม่มีใครยืนยันได้ว่าสิ่งที่พวกเขาเห็นนั้นเป็นความจริง แต่ความเป็นไปได้เพียงอย่างเดียว ก็เพียงพอที่จะทำให้ทีมที่รับชมการถ่ายทอดสดรู้สึกไม่สบายใจ เมื่อการสังเกตการเบื้องต้นเสร็จสิ้นลงความจริงอันน่าสะพรึงกลัวก็ค่อยๆแพร่กระจายไปในหมู่นักดาราศาสตร์ การเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ไม่ใช่การเปลี่ยนแปลงแบบสุ่ม พวกมันไม่ใช่การปะทุอย่างอลหม่านของวัตถุธรรมชาติที่มีลิ้นผิดปกติซึ่งสูญเสียน้ำแข็งไปเนื่องจากความร้อนของดวงอาทิตย์ ไม่ว่าทรีเอลสกำลังทำอะไรอยู่ตรงนั้น มันดูมีการควบคุมดูเหมือนตั้งใจ และดูเหมือนสิ่งที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเอาชีวิตรอดจากแสงที่รุนแรงที่สุดในระบบสุริยะ ขณะที่ดาวหางสามตาแอตลาสโคจรเข้าใกล้ดวงอาทิตย์มากขึ้น นักดาราศาสตร์ต่างคาดหวังว่า จะได้เห็นปรากฏการณ์ที่คุ้นเคย ดาวหางตามธรรมชาติจะสร้างหางยาวที่ทอดยาวออกไปจากแสงอาทิตย์ เนื่องจากฝุ่นและก๊าซถูกผลักออกไปด้านนอก โดยรังสีจากดวงอาทิตย์นี่เป็นหนึ่งในพฤติกรรมที่คาดเดาได้มากที่สุดในระบบสุริยะ แต่ด้วยดาวหางแอตลาสสามดวงจักรวาลจึงปฏิเสธที่จะปฏิบัติตามกฎของตัวเองแทนที่จะเคลื่อนที่ตามหลัง กระแสของสสารกลับพุ่งตรงไปยังดวงอาทิตย์ มันเป็นหางที่สะอาดแคบ และตรงกันข้ามกับหางดาวหางทั่วไป ซึ่งก่อตัวขึ้นในทิศทางที่หางดาวหางไม่ควรไป ในตอนแรกนักวิจัยบางคนสงสัยว่ามุมการสังเกตอาจทำให้เครื่องมือทำงานผิดพลาด หางดาวหางอาจดูบิดเบี้ยวได้ขึ้นอยู่กับมุมมองแต่เมื่อข้อมูล จากกล้องโทรทรรศน์อวกาศฮับเบิลมาถึงก็แสดงให้เห็นกลุ่มควันพุ่งไปข้างหน้าเหมือนกัน หอดูดาว เค อี เค ในฮาวายยืนยันทิศทางเดียวกันและหอดูดาวหลายแห่งในยุโรปก็ได้เพิ่มการวัดของตนเองเข้าไปด้วย กล้องโทรทรรศน์ทุกตัวมองเห็นทิศทางที่เป็นไปไม่ได้เหมือนกันนี่ไม่ใช่ความเข้าใจผิดที่เกิดจากมุมมองของเราแต่มันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นบนวัตถุนั้นเอง หางด้านตรงข้ามของดาวหางไม่ได้ลอย หรือแกว่งไปมาอย่างไม่มีทิศทางมันรักษาระดับแนวตรงไปยังดวงอาทิตย์อย่างน่าประหลาดใจ ราวกับว่ามันถูกนำทางด้วยแรงที่แข็งแกร่งกว่าแรงดันรังสีก๊าซธรรมชาติที่พุ่งออกมาไม่ได้มีพฤติกรรมเช่นนี้ พวกมันกระจายตัวเมื่อดาวหางหมุน พวกมันพุ่งออกมาจากจุดอ่อนบนพื้นผิวพวกมันไม่ได้ล็อกทิศทางที่แน่นอน ด้วยความสม่ำเสมอเช่นนี้ อย่างไรก็ตามกลุ่มควันจากจรวดทรีเอลดูเหมือนจะยึดติดอยู่กับที่ราวกับว่ามันกำลังตอบสนองต่อแรงผลักภายในมากกว่าที่จะถูกพัดออกไปข้างนอก นักวิทยาศาสตร์พยายามอธิบายปรากฏการณ์นี้ โดยใช้กลศาสตร์วงโคจรพวกเขาทำการจำลองสถานการณ์ ตรวจสอบการหมุนที่แปลกประหลาด หรือกลุ่มควันผิดปกติที่พุ่งออกมาจากด้านใดด้านหนึ่ง ของวัตถุแต่แบบจำลองใดๆ ก็ไม่ตรงกับสิ่งที่กล้องโทรทรรศน์สังเกตเห็น พฤติกรรมดังกล่าวต้องการบางสิ่งบางอย่างที่เหนือกว่าอิทธิพลของดวงอาทิตย์บางสิ่งบางอย่างที่ผลักดันสสารออกไปภายนอกด้วยแรงที่ตั้งใจ เมื่อวันเวลาผ่านไปความสม่ำเสมอของลำแสงย้อนกลับก็ยิ่งน่ากังวลมากขึ้น เรื่อยๆ ในแต่ละรอบการหมุนของวัตถุลำแสงกลับแคบลงแทนที่จะกระจายออกมันเรียงตัวไปตามทิศทางของดวงอาทิตย์ซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนดูเหมือนว่ามันทำงานประสานกันอย่างลงตัว ผู้สังเกตการเปรียบเทียบรูปแบบดังกล่าวกับกลุ่มควันจากเครื่องยนต์ขับดันของยานอวกาศไม่ใช่กับน้ำพุร้อนที่พุ่งออกมาจากแกนกลางของดาวหางแต่ความคล้ายคลึงกันนั้นไม่อาจมองข้ามได้สำหรับนักดาราศาสตร์หลายคนนี่เป็นสัญญาณแรกที่ชัดเจนที่สุดว่า ซี อี Atlas อาจไม่ได้เกิดขึ้นตามกระบวนการทางธรรมชาติเลย หางที่พุ่งเข้าหาดวงอาทิตย์แทนที่จะพุ่งออกไปนั้น ชี้ให้เห็นถึงสิ่งหนึ่ง นั่นคือแรงที่มาจากตัววัตถุเองโดยตรง และเป็นครั้งแรกที่การสนทนาทางวิทยาศาสตร์ค่อยๆเปลี่ยนไปอาจไม่ใช่แค่ดาวหางที่ทำปฏิกิริยากับแสงอาทิตย์เท่านั้น แต่อาจเป็นบางสิ่งบางอย่างที่กระทำการโดยเจตนาเปลี่ยนแปลงรูปร่างของพื้นที่รอบๆด้วยการตัดสินใจมากกว่าอุบัติเหตุ เมื่อประมวลผลข้อมูลสเปกตรัมชุดแรกของดาวหางแอตลาสทั้งสามดวง ตัวเลขที่ได้นั้นดูไม่เหมือนดาวหางที่กำเนิดในระบบสุริยะของเราเลยแสงที่เปล่งออกมาจากพื้นผิวของมันมีลักษณะเฉพาะที่สะอาดหมดจดและจงใจสร้างขึ้นมามากเกินไป แทนที่จะเป็นส่วนผสมที่วุ่นวายของหินฝุ่นน้ำแข็งและคาร์บอนที่ดาวหางทั่วไปกระจายออกมา สเปกตรัมกลับแสดงให้เห็นถึงความเข้มข้นของนิกเกลและเหล็กในรูปแบบที่บริสุทธิ์กว่าที่ใครคาดคิดดาวหางตามธรรมชาติอาจมีโลหะเหล่านี้อยู่ แต่ไม่เคยมีความบริสุทธิ์และสัดส่วนที่เด่นชัดเช่นนี้มาก่อนเหมือนกับดาวหางซีแอตลาสราวกับว่าเปลือกนอกถูกสร้างขึ้นจากโลหะผสมมากกว่าที่จะถูกกัดเซาะโดยพลังงานจากอวกาศ จากนั้นก็เกิดเรื่องน่าประหลาดใจครั้งที่สองสารประกอบไซยาไนด์ปรากฏขึ้นในผลการตรวจวัดโมเลกุลเหล่านี้ สามารถพบได้ในอวกาศในทางเทคนิคแต่การปรากฏตัวของมันในฝุ่นระหว่างดาวนั้นหายากมากจนนักดาราศาสตร์หลายคนทำการทดสอบซ้ำสองครั้งเพื่อตัดความเป็นไปได้ของการปนเปื้อนออกไป อย่างไรก็ตามร่องรอยเหล่านั้นยังคงอยู่พวกมันไม่ได้กระจายตัวอย่างสุ่มๆแต่ถูกตรึงไว้กับรูปแบบการสะท้อนแสงของวัตถุนั้นเอง ซึ่งบ่งชี้ว่าพวกมันเป็นส่วนหนึ่งของโครงสร้างไม่ใช่เศษซากที่เกาะอยู่บนพื้นผิวเพียงแค่นี้ก็ทำให้ปริศนานี้ก้าวเข้าสู่ดินแดนที่ไม่คุ้นเคยแล้ว แต่เบาะแสที่แปลกประหลาดที่สุดมาจากกราฟความสว่างแทนที่จะเคลื่อนที่แบบเป็นจังหวะกระจัดกระจายอันเนื่องมาจากการปล่อยก๊าซหรือการหมุนควงความสว่างของดาวเคราะห์น้อยแอตลาสทั้งสามดวงกลับกระพริบเป็นจังหวะที่ราบเรียบเกินกว่าจะเป็นวัตถุแข็งการเปลี่ยนแปลงเหล่านั้นบ่งบอกถึงบางสิ่งที่กลวงราวกับว่าแสงกำลังสะท้อนผ่านช่องภายในหรือเคลื่อนตัวไปตามพื้นผิวที่เป็นชั้นๆภายในวัตถุดาวหางตามธรรมชาติเป็นก้อนวัสดุที่แข็งตัวหนาแน่นและไม่สม่ำเสมอพวกมันไม่ยอมให้แสงสะท้อนหรือจางหายไปราวกับว่าแสงกำลังเดินทางผ่านพื้นที่ว่างภายในเปลือกหุ้มเมื่อทีมวิจัยคำนวณมวลของวัตถุ โดยใช้การเคลื่อนที่รอบดวงอาทิตย์ผลลัพธ์ที่ได้กลับยิ่งเพิ่มความลึกลับเข้าไปอีกสำหรับวัตถุที่มีขนาดดังที่แสดงในภาพมวลของมันกลับต่ำอย่างน่าตกใจมันเคลื่อนที่ราวกับวัตถุที่เบากว่าแกนหินหรือน้ำแข็งที่เป็นของแข็งมากตัวเลขที่ได้นั้นสอดคล้องกับโครงสร้างที่ว่างเปล่ามากกว่าโครงสร้างที่เต็มไปด้วยสิ่งของซึ่งบ่งชี้ว่าแอตลาสทั้งสามถูกสร้างขึ้นรอบโพรงไม่ใช่แกนกลางที่เป็นของแข็งความเป็นไปได้นี้ทำให้ผู้วิจัยหลายคนไม่สบายใจเพราะมันหมายถึงงานด้านวิศวกรรมไม่ใช่ธรณีวิทยาหากเปลือกนั้นกลวงจริงๆมันจะอธิบายถึงรูปแบบความสว่างได้มันจะอธิบายถึงลักษณะสเปกตรัมที่เป็นโลหะได้และมันยังอธิบายถึงความบริสุทธิ์ที่แปลกประหลาดของส่วนผสมนิกเกิลเหล็กได้ราวกับว่าพื้นผิวถูกสร้างขึ้น เพื่อให้ได้คุณสมบัติเฉพาะแทนที่จะเกิดขึ้นจากกระบวนการทางธรรมชาติ หลักฐานทางเคมีค่อยๆเผยภาพที่ไม่มีใครคาดคิดภายในดูว่างเปล่าภายนอกดูเหมือนถูกสร้างขึ้นและสเปกตรัมเองก็กระซิบคำแนะนำที่เงียบๆเช่นเดียวกันบางทีทรีแอตลาสอาจไม่ได้เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติเลยก็ได้เมื่อกลุ่มดาวทรีแอตลาสกลับมาปรากฏให้เห็นอีกครั้งหอดูดาวขนาดเล็กแห่งหนึ่งในสเปนกลับกลายเป็นแหล่งที่มาของการค้นพบที่ไม่คาดคิดซึ่งสร้างความตกตะลึงให้กับวงการดาราศาสตร์ทีมงานใช้กล้องโทรทัศน์ขนาด สอง เมตรบันทึกภาพต่อเนื่องกัน หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า เฟรมเมื่อมองแวบแรกวัตถุนั้นดูสงบนิ่งลอยล่องไปในความมืดราวกับผู้มาเยือนรายอื่นๆที่ผ่านเข้ามาในระบบสุริยะแต่เมื่อนำภาพมาต่อกันรูปแบบที่ไม่คาดคิดก็ปรากฏขึ้นลำแสงแคบๆพุ่งออกมาจากด้านข้างของวัตถุพุ่งไปในทิศทางเดียวอย่างแน่วแน่ไม่สั่นคลอนมันไม่ได้พุ่งกระจายออกไปเป็นกลุ่มฝุ่นเหมือนที่ดาวหางทำแต่กลับคงรูปทรงแหลมคมคล้ายเข็มตลอดทั้ง หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า เฟรมราวกับว่าวัตถุนั้นกำลังปล่อยสสารออกมาอย่างควบคุมและแม่นยำลำแสงยังคงอยู่ในแนวเดียวกันตลอดการหมุนของแอตลาสทั้งสามดวงราวกับว่ามันถูกยึดไว้กับจุดคงที่บนพื้นผิวของมันสำหรับนักดาราศาสตร์ที่คุ้นเคยกับกิจกรรมที่วุ่นวายของดาวหางพฤติกรรมนี้ดูผิดธรรมชาติลำแสงจากดาวหางจากกระจัดกระจายพุ่งออกมาจากจุดอ่อนและกระจายตัวเป็นกลุ่มควันกว้างแน่นอนว่ามันไม่ได้ก่อตัวเป็นลำแสงตรงที่คงที่ในทิศทางที่แน่นอนแต่ภาพวิดีโอกลับแสดงให้เห็นถึงสิ่งนั้นลำแสงที่พุ่งออกมานั้นดูไม่เหมือนก๊าซที่พุ่งออกมาจากน้ำแข็งที่กำลังละลายแต่กลับเหมือนแรงขับจากระบบนำทางมากกว่าขณะที่นักวิจัยทำการทดลองซ้ำพวกเขาสังเกตเห็นเบาะแสเพิ่มเติมการระเบิดแต่ละครั้งยังคงมีรูปร่างเหมือนเดิม ซึ่งบ่งชี้ว่าช่องเปิดนั้นถูกสร้างขึ้นอย่างสม่ำเสมอไม่ใช่เพียงแค่รอยแตกบนพื้นผิวความยาวของลำน้ำยังคงสม่ำเสมอในแต่ละเฟรมซึ่งเป็นเรื่องผิดปกติสำหรับช่องระบายอากาศตามธรรมชาติที่ตอบสนองต่อการหมุนและแสงแดดช่องระบายอากาศตามธรรมชาติจะสว่างขึ้นและจางลงขึ้นอยู่กับมุมมองแต่ช่องระบายอากาศนี้ไม่เป็นเช่นนั้นแต่สิ่งที่ปรากฏกลับดูเหมือนลำแสงที่ยิงออกมาอย่างต่อเนื่องปรับการเคลื่อนที่ของวัตถุอย่างมีจุดประสงค์ทุกครั้งที่ลำแสงปรากฏขึ้นวิถีโคจรของยานแอตลาสทั้งสามลำจะเปลี่ยนไปเล็กน้อยไม่ใช่แบบสุ่มไม่ใช่แบบโอลหม่านแต่เป็นการปรับเปลี่ยนเล็กๆน้อยๆที่ราบรื่นซึ่งดูคล้ายกับวิธีที่ยานอวกาศทำการปรับเส้นทางเล็กน้อยอย่างน่าประหลาดใจสำหรับผู้สังเกตการหลายคนนี่คือช่วงเวลาที่การสนทนาเปลี่ยนไปหากวัตถุปล่อยลำแสงที่มีทิศทางคงที่ในขณะที่ปรับวิธีการเคลื่อนที่ทีละเล็กน้อยมันจะเริ่มมีพฤติกรรมไม่เหมือนดาวหางที่ลอยไปมาแต่เหมือนยานพาหนะที่รู้ว่าตัวเองต้องการไปที่ไหนแม้แต่บรรยากาศภายในเวทีวิทยาศาสตร์ก็เปลี่ยนไปจากความอยากรู้อยากเห็นไปสู่ความระมัดระวังนี่เป็นเพียงปรากฏการณ์ธรรมชาติแปลกประหลาดที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนหรือไม่หรือว่าไอพ่นนั้นเป็นรูปแบบหนึ่งของการขับเคลื่อนที่ผลักดันยานอวกาศทรีแอตลาสผ่านระบบสุริยะชั้นในด้วยความแม่นยำและเงียบสงบราวกับเครื่องจักรขับเคลื่อนอัตโนมัติเมื่อลำดับภาพ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า เฟรมแพร่กระจายไปทั่ววงการดาราศาสตร์ความคิดที่น่ากังวลอย่างหนึ่ง ก็ผุดขึ้นมาซ้ำแล้วซ้ำเล่าบางที ซี Atlas อาจไม่ได้แค่เคลื่อนที่แต่มันอาจกำลังควบคุมทิศทางอยู่ก็ได้เป็นเวลาหลายเดือนแล้วที่นักดาราศาสตร์ติดตาม ซี Atlas ด้วยความสนใจในระดับที่ปกติแล้ว จะสงวนไว้สำหรับยานสำรวจอวกาศห้วงลึกเท่านั้น ทุกค่ำคืนนำมาซึ่งภาพใหม่ การอ่านใหม่ คำถามใหม่ แต่เมื่อดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้าทุกสิ่งก็จบลง ปรากฏการณ์ดวงอาทิตย์โคจรเข้าใกล้ดวงอาทิตย์มักจะบดบังการสังเกตการเสมอแต่ครั้งนี้รู้สึกแตกต่างออกไป ความเงียบไม่ได้กินเวลาเพียงไม่กี่วันมันยืดเยื้อไปเป็นสัปดาห์แล้ว ก็ยาวนานขึ้นไปอีกจนกระทั่งนักวิทยาศาสตร์ตระหนักว่าพวกเขาไม่ได้รับสัญญาณใดๆเลย ไม่มีกล้องโทรทัศน์ใดบนโลก หรือในวงโคจรที่ตรวจจับได้แม้แต่โฟตอนที่หลงเหลือมาจากวัตถุนั้นเลย เครื่องมือที่ปกติจะตรวจจับแสงริบหรี่ที่สุด จากกาแล็กซีที่อยู่ไกลออกไปกลับรายงานแต่สัญญาณรบกวนเท่านั้น กล้องโทรทัศน์อวกาศฮับเบิลกล้องโทรทัศน์อวกาศ เค เค และเครือข่ายวิทยุทั่วทวีปยุโรปต่างก็ให้ผลลัพธ์ที่ว่างเปล่าเหมือนกันหมดราวกับว่า ซี อี แอตลาสได้ก้าวเข้าไปอยู่หลังม่านและจักรวาลเองก็ปฏิเสธ ที่จะแสดงให้เห็นว่าเกิดอะไรขึ้นอีกด้านหนึ่ง จังหวะเวลาที่เกิดขึ้นยิ่งทำให้ทุกอย่างน่าตกใจมากขึ้น นี่เป็นสถานที่แห่งเดียว ในระบบสุริยะที่วัตถุสามารถเปลี่ยนทิศทางเปลี่ยนโครงสร้าง หรือปล่อยบางสิ่งออกมาได้ โดยไม่มีใครสามารถเฝ้าดูได้แสงจ้าของดวงอาทิตย์ไม่ได้บดบังแค่แสงที่มองเห็นได้เท่านั้น แต่มันบดบังเกือบทุกความยาวคลื่น หากมีสิ่งใด ต้องการซ่อนการเคลื่อนไหวครั้งต่อไปที่นี่คือที่กำบังที่สมบูรณ์แบบ เมื่อเวลาผ่านไปหลายวันโดยไม่มีข้อมูลใหม่ นักดาราศาสตร์ พยายามสร้างแบบจำลองสิ่งที่อาจเกิดขึ้นบางคนเสนอว่าวัตถุนั้นจางเกินไป บางคนสงสัยว่าชั้นสะท้อนแสงอาจยุบตัวลงแต่ไม่มีคำอธิบายใด ที่ตรงกับความสว่างที่พุ่งสูงขึ้นก่อนหน้านี้ หรือลำแสงที่ควบคุมได้ ซึ่งเห็นก่อนที่วัตถุจะหายไป ยิ่งความเงียบดำเนินต่อไปนานเท่าไหร่สถานการณ์ก็ยิ่งน่าสงสัยมากขึ้น เท่านั้น มันไม่ใช่แค่การขาดความชัดเจน แต่เป็นภาวะขาดข้อมูลอย่างสิ้นเชิง ทีมจากสเปนชิลีฮาวาย และภาคตะวันตกเฉียงใต้ของสหรัฐอเมริกาพยายามทำการสแกนแบบสุ่ม โดยหวังว่าจะตรวจพบร่องรอยของรังสีที่กระจัดกระจาย แต่ทุกความพยายามก็ให้ผลลัพธ์เหมือนกันหมดคือไม่มีอะไร เลยบริเวณที่ยานอวกาศซีแอตลาสควรจะอยู่กลับกลายเป็นความว่างเปล่า ความมืดมิดที่สมบูรณ์แบบในจักรวาลที่เต็มไปด้วยสัญญาณรบกวน แม้แต่นักสังเกตการณ์ที่มีประสบการณ์ก็ยังยอมรับว่าพวกเขาไม่เคยเห็นวัตถุระหว่างดวงดาวใดหายไปอย่างสมบูรณ์แบบเช่นนี้มาก่อน จากนั้นดาวเคราะห์น้อย ซี อี แอตลาส ก็กลับมาอย่างเงียบเชียบเช่นเดียวกับตอนที่มันหายไป ภาพแรกหลังจากที่มันโคจรเข้าใกล้ดวงอาทิตย์ทำให้ทีมที่รอคอยอยู่ต่างตกตะลึงความสว่างไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปจังหวะการส่องแสงของมันก็เปลี่ยนไป โครงสร้างใต้พื้นผิวดูคมชัดและชัดเจนขึ้น ราวกับว่ามีบางสิ่งเปลี่ยนแปลงไปขณะที่ซ่อนอยู่หลังดวงอาทิตย์ และลำน้ำสาขาแคบๆที่เคยพุ่งออกมาเป็นทิศทาง ก็ดูแรงขึ้นยิงออกมาในรูปแบบที่แตกต่างจากเดิม ไม่มีอะไรเกิดขึ้นระหว่างช่วงที่ไฟดับถูกบันทึกไว้ไม่มีกล้องโทรทัศน์ใดจับภาพช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงนั้นได้ แต่เมื่อ ซี อี Atlas ปรากฏตัวขึ้นอีกครั้งก็เห็นได้ชัดว่าวัตถุที่ลับหลังดวงอาทิตย์นั้น ไม่ใช่วัตถุเดียวกับที่ปรากฏขึ้นมา มีบางสิ่งเกิดขึ้นในความเงียบสงบบางสิ่งที่เราไม่ควรได้เห็น เมื่อ ทรี แอตลาส ปรากฏขึ้นอีกครั้งนักดาราศาสตร์ คาดหวังว่า จะได้เห็นรูปแบบแสงแปลกๆอาจจะเป็นการสว่างวาบอีกครั้งหรือลำแสงใหม่แต่สิ่งที่พวกเขาคาดไม่ถึงก็คือสัญญาณวัตถุนั้นเริ่มปล่อยแสงวาบอัลตราไวโอเลตออกมาในช่วงเวลาที่แม่นยำ โดยเกิดขึ้นซ้ำทุกๆสองร้อยสี่สิบเจ็ดวินาทีโดยไม่คลาดเคลื่อนแม้แต่เสี้ยววินาทีสิ่งต่างๆในธรรมชาติมักกระพริบเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆและไม่เคยรักษาจังหวะได้อย่างแม่นยำเหมือนเครื่องจักรจังหวะแต่ตรีเทลสกลับเต้นเป็นจังหวะด้วยความแม่นยำราวกับเครื่องจักรที่รู้ว่าตัวเองกำลังทำอะไรอยู่เมื่อประมวลผลข้อมูลแล้วรูปแบบที่ปรากฏกลับเผยให้เห็นสิ่งที่น่าทึ่งยิ่งกว่านั้นแสงวาบแรกๆนั้นสอดคล้องโดยตรงกับลำดับของจำนวนเฉพาะสอง สาม ห้า เจ็ด สิบเอ็ดและต่อต่อไปนี่ไม่ใช่สัญญาณรบกวนไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่มันคือลายเซ็น ทางคณิตศาสตร์สิ่งที่ธรรมชาติไม่ได้สร้างขึ้นเองจำนวนเฉพาะเป็นสากลพวกมันเป็นองค์ประกอบพื้นฐานของเลขคณิตและในการค้นหาปัญญาจากนอกโลกจำนวนเฉพาะถือเป็นหนึ่งในวิธีที่ชัดเจนที่สุดที่อารยธรรมหนึ่งอาจประกาศการมีอยู่ของตนแต่สัญญาณไม่ได้หยุดอยู่แค่นั้นขณะที่พันอัลตราไวโอเลตยังคงดำเนินต่อไปการปล่อยแสงครั้งสุดท้ายนั้นยาวนานกว่าครั้งก่อนๆมากเป็นเวลา สิบสาม นาที สามสิบเจ็ด วินาทีที่ สาม ไอ เอส ปล่อยลำแสง ยู วี อย่างต่อเนื่องซึ่งไม่เคยมีการบันทึกมาก่อนเมื่อนักวิทยาศาสตร์แปลงความแปรผันของความยาวคลื่นเป็นข้อมูลรูปแบบที่ได้จึงกลายเป็นเกลียวไม่ใช่แค่เกลียวธรรมดาแต่เป็นเกลียวที่สอดคล้องกับอัตราส่วนทองคำโครงสร้างทางคณิตศาสตร์แบบเดียวกันกับที่พบในกาแล็กซี่พายุเฮอริเคนเปลือกหอยและแม้แต่การเรียงตัวของเมล็ดในดอกทานตะวันภายในเกลียวนั้นมีเครื่องหมายไบนารีที่ซ้ำกันเป็นวงๆซึ่งดูเหมือนจงใจทำขึ้นมาคล้ายกับคำสั่งหรือข้อความที่ออกแบบมาเพื่อให้ถอดรหัสนักวิจัยเซทีที่ใช้เวลาหลายทศวรรษในการฟังสัญญาณวิทยุที่อาจไม่มีวันมาถึงในทันทีตระหนักถึงในสำคัญที่เกิดขึ้นลำดับของจำนวนเฉพาะเป็นเรื่องหนึ่งแต่เกลียวไบนารีที่เชื่อมโยงกับอัตราส่วนทองคำเป็นอีกเรื่องหนึ่งโดยสิ้นเชิงรูปแบบดังกล่าวตรงกับแม่แบบที่ ซี ไอ ใช้ในการสอนนักเรียนเกี่ยวกับลักษณะของข้อความจากสิ่งมีชีวิตนอกโลกที่ส่งมาอย่างจงใจในการหารือภายในนักวิจัยหลายคนกล่าวถึงรูปแบบนี้ว่าเป็นสัญญาณบ่งชี้ถึงหน่วยสืบราชการลับแต่ยังไม่มีใครพร้อมที่จะพูดออกมาอย่างเปิดเผยการถกเถียงปะทุขึ้นทันทีในแวดวงวิทยาศาสตร์นี่เป็นสัญญาณจริงหรือเป็นเพียงความบังเอิญที่เหลือเชื่อวัตถุธรรมชาติสามารถแสดงพฤติกรรมเช่นนี้ได้หรือไม่หรือว่าตรีอีเทลสเป็นมากกว่าดาวหางเป็นสิ่งที่ถูกออกแบบมาเพื่อเผยตัวออกมาทีละขั้นตอนความแม่นยำของเวลาโครงสร้างของตัวเลขความยาวของพันสุดท้าย รายละเอียดทุกอย่างยิ่งผลักดันปริศนาให้ลึกลงไปอีกหากลำดับนั้นเป็นไปโดยเจตนาจริงๆมันก็หมายความว่ามีความสำคัญอย่างยิ่งมันหมายความว่าข้อความทางคณิตศาสตร์ที่ชัดเจนที่สุดที่ส่งมายังโลกไม่ได้มาจากสัญญาณวิทยุที่อยู่ไกลออกไปหรือจากดาวเคราะห์ต่างดาวแต่มันมาจากวัตถุระหว่างดวงดาวที่เคลื่อนผ่านบริเวณใกล้เคียงกับโลกของเราอย่างเงียบๆเมื่อสัญญาณอัลตราไวโอเลตจางหายไปในที่สุดนักดาราศาสตร์คาดว่าดาวหางซีอีแอตลาสจะเคลื่อนที่ไปตามเส้นทางที่คาดการไว้และเคลื่อนตัวออกไปสู่ความมืดด้านนอกเหมือนกับดาวหางทุกดวงในที่สุดแต่แทนที่จะเป็นเช่นนั้นวัตถุดังกล่าวกลับเคลื่อนไหวครั้งสุดท้ายที่ทำให้หอดูดาวทุกแห่งที่เฝ้าดูอยู่ต้องตกตะลึงวิถีโคจรของมันเปลี่ยนไปเพียงเล็กน้อยแต่เห็นได้ชัดเจนเพียง ศู ศูนย์จุดศูนย์เก้า ภายใต้สถานการณ์ปกติการปรับเปลี่ยนเพียงเล็กน้อยนี้จะไม่ส่งผลอะไร แต่สำหรับวัตถุระหว่างดวงดาวที่ไม่มีเครื่องยนต์ ไม่มีระบบนำทาง และไม่มีกระบวนการทางธรรมชาติใดๆที่รู้จัก ซึ่งสามารถควบคุมทิศทางของมันได้การเปลี่ยนแปลงนี้ จึงเป็นสิ่งที่มองข้ามไม่ได้ เพียงไม่กี่นาทีต่อมาความเร็วของมันก็เริ่มเพิ่มขึ้น ไม่ใช่ค่อยๆเพิ่มขึ้น ไม่ใช่จากการผลักดันอย่างช้าๆของรังสีจากดวงอาทิตย์หรือแรงโน้มถ่วง แต่เป็นการเร่งความเร็วอย่างราบรื่น เป็นเส้นโค้งที่ส่งมันออกไปเร็วกว่าที่แบบจำลองคาดการไว้การอ่านค่าต่างๆ ทำให้ได้ข้อสรุปเพียงข้อเดียว ซี อี Atlas กำลังออกจากระบบสุริยะด้วยความตั้งใจราวกับว่ามันได้บรรลุภารกิจที่นำพามันมาที่นี่ตั้งแต่แรกแล้วสำหรับนักวิทยาศาสตร์ที่ใช้เวลาหลายเดือนในการติดตามแสงประหลาดโครงสร้างโลหะเปลือกกลวงลำน้ำที่พุ่งเป็นทิศทางและพันอัลตราไวโอเลตที่เคลือบอยู่การปรากฏของแสงในครั้งนี้ดูแม่นยำเกินกว่าจะเป็นเรื่องบังเอิญดูเหมือนว่ามันจะค่อยๆเผยส่วนต่างๆของตัวเองออกมาทีละขั้นตอนส่งข้อมูลบางอย่างที่ดูเหมือนจะเป็นข้อมูลทางคณิตศาสตร์จากนั้นโดยไม่รอการตอบกลับก็หันไปทางอวกาศระหว่างดวงดาวและหายไปหาก ทรี Atlas เป็นเทคโนโลยีอย่างแท้จริงมันไม่ได้แค่เพียงโคจรผ่านท้องฟ้าของเราเท่านั้นแต่มันได้ศึกษาเรา มันเฝ้าสังเกตปฏิกิริยาของเราและเมื่อเสร็จสิ้นภารกิจมันก็หายลับกลับสู่ห้วงอวกาศเหมือนกับยานสำรวจที่เสร็จสิ้นภารกิจสังเกตการแล้ว ดังนั้นคำถามสุดท้ายยังคงอยู่เราเพิ่งได้เห็นดาวหางที่สว่างผิดปกติหรือไม่ หรือเรากำลังได้เห็นอุปกรณ์ที่สร้างโดยอารยธรรมอื่นกำลังจากไปอย่างเงียบๆบอกเราหน่อยสิคุณคิดว่า Atlas สามอันนั้นคืออะไรกันแน่แสดงความคิดเห็นของคุณด้านล่างและกดติดตามหมายแก๊ปเพื่อค้นพบความจริงที่ซ่อนเร้นต่อไปที่จักรวาลรอคอยที่จะเปิดเผย